สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าก้าวไกลจองกฐินถล่มเงินดิจิตอลเย้ยสะท้อนว่ารัฐมีเงินจำกัดระวังจะซ้ำรอยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื้อหาใจความนะครับ นางสาวสิริกัญญาตันสกุลซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยที่มีการปรับลดเงื่อนไขบางประการนะครับ สิริกัญญาบอกว่าอย่างนี้ครับ ปัญหาสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการปรับหลักเกณฑ์โดยการคัดกรองคนรวยออกไปเนี่ยชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลนี้ น่าจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้กับนโยบายนี้แน่นอน จึงจำเป็นต้องทำจำนวนคนที่ได้รับผลประโยชน์ ให้ลดลงซึ่งแม้ว่าจะลดลงแล้วแต่ก็ยังมีคนที่จะได้รับอยู่ประมาณ43ล้านถึง49ล้านคน ดังนั้นโอกาสที่จะต้องใช้เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 จึงมีค่อนข้างน้อยและมีข้อเสนอมาอีกว่าจะใช้งบผูกพันปีละ 100,000 ล้านบาทภายในเวลา 4 ปีซึ่ง ดิฉันคิดว่ายิ่งชัดเจนว่างบประมาณปี 67 มีที่ว่างให้ทำนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง กรณีที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องผูกพันงบประมาณไปถึง 4 ปีเนี่ย เท่ากับว่าจะมีร้านค้าบางส่วนไม่ได้รับเงินสดทันที แล้วก็ต้องรอแลกเป็นเวลานานหลายรอบปีงบประมาณซึ่งจะไปกระทบกับร้านค้าและอาจจะไม่มีแรงจูงใจมากพอถ้าหากว่าต้องการเงินสดไปใช้ในการหมุนเวียนในร้านค้าของตนเองก็อาจจะไม่เข้าร่วมโครงการด้วยซ้ำไป สิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยเป็นการตอกย้ำว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้มาถึงทางตันแล้ว เนื่องจากไม่สามารถให้ธนาคารของรัฐหรือว่าให้ธนาคารออมสินเนี่ยไปดำเนินโครงการนี้ จึงติดขัดข้อจำกัดหลักที่เป็นตอใหญ่ของเรื่องแหล่งที่มาของเงินซึ่ง ดิฉันคิดว่าการปรับเงื่อนไขในครั้งนี้ต้องพิจารณาด้วยว่ายังคงสามารถทำได้ตามวัตถุประสงค์ดั้งเดิมหรือเปล่า ผลที่คาดว่าจะได้รับจะเป็นแบบเดิมหรือไม่ถ้าเกิดเงื่อนไขเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องทบทวนวิธีการใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทบทวนนโยบายใหม่ทั้งหมดด้วย นักข่าวก็ถามว่าการปรับเงื่อนไข ทำให้จำนวนผู้ได้รับลดลงมากน้อยอย่างไรและจะสะท้อนอะไรบ้าง สิริกัญญาตอบว่าอย่างนี้ครับ ลดไปได้นิดเดียวเท่านั้นเองสำหรับคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 บาทขึ้นไป รวมถึงเงื่อนไขบัญชีเงินฝากจะลดลงไปได้ประมาณ13ล้านคนด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเงินเดือนเกิน 50,000 บาทยิ่งลดไปได้น้อยเข้าไปอีกลดไปได้แค่7ล้านคนดังนั้นเกณฑ์นี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในแง่ของการประหยัดงบประมาณลง ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงว่าจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าสุดท้ายรัฐบาลกลับไปทางเลือกที่ 3 ที่ให้เฉพาะคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้เนี่ยดิฉันมองว่าอาจจะไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจซะด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพียงแค่โครงการประคับประคองเยียวยาค่าครองชีพของคนที่มีรายได้น้อยหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทน ก็จะกลายเป็นการเปลี่ยนรูปแบบวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงย้ำคำว่าทบทวนเนี่ยหมายถึงอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการมากกว่าการยกเลิกโครงการ ซึ่ง ดิฉันเข้าใจดีว่าสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนก็สำคัญเหมือนกัน ดิฉันเข้าใจว่าเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงเอาไว้แบบนี้ แต่ก็สามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่าติดปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้ว่ารัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่มีอุปสรรคชิ้นใหญ่ก็คือเรื่องของงบประมาณ นักข่าวถามว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเหมือนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ สิริกัญญาตอบว่าอย่างนี้ครับต้องดูรูปแบบก่อนว่ารูปแบบเนี่ยจะเหมือนหรือเปล่าตอนนี้งบประมาณที่ไปทบทวนในแต่ละหน่วยงานของรัฐเนี่ยทำการเสร็จแล้วและเริ่มทยอยส่งกลับมาที่สำนักงบประมาณ ดังนั้นสำนักงบประมาณมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วว่าจะสามารถที่จะตัดลดงบหรือไกล่เกลี่ยงบประมาณปี 2567 ได้เท่าไหร่ ดังนั้นถ้าไม่ทำงบประมาณผูกพันข้ามปี จะเหลือทางออกอยู่ทางเดียวเท่านั้นก็คือให้เฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มันก็จะไม่ใช่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกต่อไปก็เป็นเพียงแค่การเยียวยาค่าครองชีพเท่านั้นเอง ฝ่ายค้านจะรอให้มีมติผลการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ออกมาก่อน ตอนนี้เรายังใจดีให้รัฐบาลเนี่ยกลับไปคิดทบทวนรายละเอียดทุกอย่างแล้วให้คณะกรรมการชุดใหญ่มีข้อเสนอกับคณะรัฐมนตรี เราจะได้ทำการตรวจสอบกันต่อไปกรรมาธิการหลายคณะของสภาผู้แทนราษฎรก็รอที่จะพูดคุยอยู่แม้ว่าจะเป็นช่วงปิดสมัยประชุมก็ตามแต่ถ้าหากว่าเปิดสมัยประชุมเราก็จะมีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างแน่นอนพร้อมกับย้ำว่าสื่อมวลชนเนี่ยต้องไปสอบถามร้านค้าด้วยว่าถ้าหากมีการทยอยจ่ายเงินสดไม่ได้ทันทีเนี่ยแล้วร้านค้าเขาจะเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่